สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับใจสัง Channel แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ใจสังสิมากินลาบ พามากินลาบตับหมูจ้าพี่น้อง เบิ่งผักจ้ามีบักเขือ เขือยาวจ้า แตงกวาแล้วก็ บักพริกดิบ ก็ส้มผักแป้นจ้าพี่น้องมากินนำกันเลยจ้า มาเบิ่งลาบตับหมูจ้า มาจ้าพี่น้อง อืม ใช้มือจ้าล้างมือแล้วจ้า ล้างมือสิถนัดกว่าจ้ะพี่น้อง ส้มผักแป้นคั้นแต่ พู้นล่ะจ้าบ่ทันได้หมดจ้ะเอาใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ก็ไปเก็บอีกจ้าพี่น้อง บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งฝนตก ตับหมูจ้ะ แซ่บแซ่บไม่ใช่ช้อนนะพี่น้องแซ่บ มันเสียน้ำส้มผัก จังกว่าจ้ะ เอาละจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้าอืมแซ่บเลยจ้ะ เอาอันส้มผักนี่แหละคุย อืม ส้มผักก็นัวนัวเลยพี่น้อง นัวผงชูรสจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสั่งใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งจ้า ให้ส้มผักนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเก็บมาคั้นอีกแล้วจ้ะได้กระปุกบักใหญ่หนึ่ง หน้าหนาวมันก็ตายเบิดดอกจ้ะพี่น้อง บ่ยังดอกจ้ะ หน้านี้มันก็ได้เก็บได้อยู่จ้ะ คนญี่ปุ่นยืนงงเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนประเทศนี้เพิ่นบ่ค่อยกินจ้ะเพิ่นกินแต่ของห้าง จั่งนกเป็ดอยู่ไร่นาพี่น้อง ลอยองลงเองเลงอยู่ก็บ่กิน ส่วนแม่นบ้านเราดูจ้า กินเบิด บ่เหลือ มาจ้าพี่น้อง แตงกวาจ้า อันนี้แตงกวาแพงจ้าพี่น้อง สามหน่วย สี่สิบห้าบาทจ้า สี่สิบแปดอะไร ขึ้นราคาแล้ว หน้าร้อนแตงกวาสิถูกจ้า หน้าหนาวมาก็แพงจ้าพี่น้อง หน้าหนาวมาผักสิแพงทุกอย่าง เอาคุยกับ ตับหวานๆนี่ก็ได้ อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืมอืม ทั้งมือทั้งช้อนจ้ะ อืมเห็นไหมล่ะ พริกมื้อนี้ใส่พริกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ไปซื้อพริกกัน ของญี่ปุ่นมาจ้ะพริกผงแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกจ้ะ พริก พริกที่ใจซังซื้อมาแต่ร้านไทยมันหมดจ้ะพี่น้อง สิ้นเดือนค่อยสิไปมันไกลจ้ะ ถ้าสมมุติว่าสั่งอินเทอร์เน็ตจั่งซี้ก็ค่าส่งแพงกว่าค่ารถอีกจ้ะพี่น้อง เจ๊ซังก็เลยไปเองจ้ะ ไปซื้อร้านไทยอยู่เนี่ย ห่างนั่งรถไฟไปสี่สิบห้านาทีจ้ะ ก็ต้องกินเนาะพี่น้องอาหารไทยก็ได้ ส่วนมาก ไปร้านไทยก็สิซื้อแต่พวกน้ำปลาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วขาว บักพริก ผงชูรสมันมีขายอยู่ในห้างของญี่ปุ่นอยู่เด้อจ้ะ ของอายิโนะโมะโต๊ะ ถุงละสองร้อยสี่สิบบาท กิโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง เจ๊ซังก็กินอยู่ประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่ล่ะจ้ะ โลหนึ่ง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังดอกจ้ะ บ่ใส่ก็บ่แซ่บ นั่งกินนำกันหลายหลายคนคือสิแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่นี่คนไทยอยู่นำกันสามคนก็จริงนะจ้ะ แต่ว่ากินไผกินมันจ้ะพี่น้อง ต่างคนต่างอยาก อยากบ่คือกันจ้ะ เจ๊ซังสิหนักอาหารอีสานมากกว่า พี่เป็นคนเหนือก็สิกินอาหารเหนือไปจั่งซี้จ้ะ บ่คือกันจ้ะเนาะ อืม บักพริกอันนี้เผ็ด อืมจ้ะ ปลูกเอง พยายามปลูกเองจ้ะเนาะ เผ็ด เผ็ดหัวลุกเนาะ กัดบักพริกน้อยเข้าไป ใจแท้ๆใจแท้ๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บปานวานเลยนะ อืม ตับหวานๆด้วยจ้ะพี่น้อง มันกินดิบก็สิแซ่บเด้อจ้ะแต่ว่า ใจซังบ่กินดิบ ว้ายเผ็ดจ้ะ เพราะว่าแซ่บ ตับตับ หวานหวานน้ำมึงตอนมา อืม มันเป็นกันมั้ง อิ่มจ้ะแม่ ใจซังขอบคุณหลายๆนะจ้าที่พี่น้องเข้ามารับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ใจซังแหน่เด้อค่ะกดติดตามให้ใจซังแหน่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ